ติดโลมซะแล้วครับรถกระบะเถ้าแก่ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับเสียทวิน หรือว่าท่านรองทวินนะครับแม่ทัพใหญ่ฟ้าบันดาล เจอดินทรายครับ มาอุปกรณ์กู้ภัยมาแล้วสลิง ไม่โคลากเลย หาที่เกี่ยว <laughs> เห็นบ่ล่ะ <laughs> หูแหนบอยู่ใส
หูเนี่ยพุ่นแหล้ว
หูแหนบข้าอยู่ไหน
ก็มีมีมีน่ะบ่ถูกบ่ บ่ไปดอก
ดึงไปข้างหน้าเพียงล่ะฮะ ดึงข้างหน้าขึ้นก้อนนี่น้อยนึงก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวฟอด เกาะข้างหน้าง่ายก็ มีแต่ขอพร้อม หกล้อก็วิ่งคันเดียวครับ กินคนเดียวเลย
เหงา เหงา
เหงาเลยเขาเปิดทางให้เนี่ย
เราได้ความหล่อเลยหล่อ
แคนมีเหล็กขัดบ่ เดินหน้ามาเนี่ย
ตายให้ดีๆเนี่ยกำลังติดถึงคมนี่นี่
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
แต่เขาถึงไหม นักมัน
เอาเอาสองเอาสองข้างเลยป่ะเออคล่องเลย
พอถึงบ่ล่ะครับพ่อ
ถึงถึง ขาดบ่ล่ะรุดบ่ บ่หน้านี่ละ ได้ได้ได้อีกอีก อีกอีกอีก
ขอเรื่องสิ
รุดบ่ บ่รุดดอก
เย็ก
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง นิดหนึ่ง
เย็ก
อีกอีก พอ
ไป
ถอยถอย ถอย พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เถ้าแก่เถ้าแก่หักล้อนำ หักล้อนำ ไปไป ไป ไปเลย <laughs> โอ้สุดยอดครับ เนี่ยดินทรายเปียกๆ ไม่ใช่โหดเฉพาะทีมงานนะเถ้าแก่ก็โหดเช่นเดียวกัน <laughs> หลบทางก่อน
เอาไปล้างไปแล้ว
เออเอาเลย เอาเลย ฮะ
เมื่อยเหรอ
ฮะ
ที่ก๋วยเตี๋ยวพ่อเหรอ เลิกงานหาโมง
ยังก็
เลิกงานหาโมง
เฮดโอเลยเขาเฮดโอกับเฮดโอเขาโลด เนาะ
เมื่อย เป็นปวด
กลับลำครับ เพื่อที่จะเทดิน ที่เทอยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศในการ เสริมคันนะครับจุดที่ดิน ไม่พอ ดินขาด มีเสียฟอร์ดครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์รอรับอยู่ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เล่น ตักวัชพืชกัน พี่ต้น หน้างานที่กุดแคนบ้านขวาว ตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นอกจากขุนพลฟ้าบันดาลจะ โหดมันฮาแล้ว เถ้าแก่ก็ไม่แพ้ครับ จัดไปหนึ่งหลุม นี่แรงๆ รับแล้วก็ปัดลงไป เทบนถนนนี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนเดิมก็เทขยายออกไป ด้านล่างก็จะเป็น ทีมงานกำลังพลสามกำลังพลครับ ใช้เชือกใช้ท่อ พี วี ซี ลงไปดันพวกวัชพืชเนี่ย ไปให้แมคโครนะครับแมคโครก็จะตักขึ้นฝั่ง เหลืออีกเยอะนะครับพวกจอกแหนวัชพืช ฝั่งโน้นก็ลุยกันต่อไปนู่นจุดเริ่มต้นของหน้างาน ด้านหลังก็จุดสิ้นสุดของหน้างานครับ น้ำเยอะเพราะว่าฝนเทลงมาค่อนข้างหนัก เต็มเลยครับ น้ำระดับน้ำนี่ ระดับหัวไหล่ของคนที่ลงไป เก็บ พวกวัชพืช ส่งให้แมคโครนะครับประมาณหัวไหล่ประมาณคอ บางจุดก็ท่วมหัว เนี่ยจุดนี้นี่ ขนาด น่าจะลึก เกินสามเมตรนะครับจากระดับน้ำลงไปถึงพื้นดินที่ขุดลอกแล้ว ฝนเทลงมาก็ พากัน แต่งคันแล้วครับข้างล่างลงไม่ได้ก็ลุยข้างบนนี่แหละ ทีมงานฟ้าบันดาล สองระดับโอเคผ่านแล้ว ก็จะ ลุย เรื่องของ หลังคันขอบรอบข้างนะครับดึง slope สวยๆงามๆ นี่คนดันไป ไมโครก็ตักขึ้นพี่ต้น กระจายกระจายกันอยู่นะครับ ทีมงาน ฝั่งนี้ไอ้เจ้าหนุ่มเบียร์จอดรถ ไม่รู้เป็นไรนะครับ โหลดอย่างหนัก ขัดข้องระบบตัวไหนอีกก็รอช่างอยู่ ข้างบนเสียทัดเข้าเวรแทนพี่ตุมตามก็ ทำ ทอยดินต่อจากป่าเจาะนะ ป่าเจาะลงไปข้างล่างเสียทัดกับป่ายาอยู่ข้างบน ส่งต่อกันนู่นนะครับเอาดินมาจากฝั่งนู้นแล้วครับ แล้วก็วิ่งอ้อมมา ดูในกล้องก็เหมือนใกล้ๆแหละ ความเป็นจริงแล้วก็ประมาณ กิโลนึงแหละ คดโค้งตามคดโค้งมาเนี่ยจะมาถึงตรงนี้ สำหรับ ระยะทางของหกล้อ บรรยากาศประมาณนี้ครับ